ตีตีตี เนี่ยน้องๆก็ตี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 ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมสวัสดีวัยรุ่นอาใจเกเรทุกคนนะน้องๆหนูๆนะครับผมก็วันนี้พี่ก็จะมาแบบสอนอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่อ่ะโหดแค่ไหนอ่ะตัวพี่อ่ะน้องดู
Okay.
ยังไม่ถึงยี่สิบสี่นะครับผมตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองศูนย์นาทีนะครับผมก็เป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคดีๆนะครับทำไมพี่โหดเกินนะครับผมก็ ไปไปดูเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม อย่างแรกนะน้องๆก็อัพให้เต็มนะครับผมอัพพวกนี้ให้เต็มก่อนนะคลิปก่อนหน้านั้นพี่ก็บอกนะว่าให้อัพให้เต็มนะครับผมน้ำยาม่วงอัพยังไงยังไงนะครับผมคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ น้องๆก็ต้องมาด่านสุดท้ายนะครับรองสุดท้ายรองสุดท้าย
Okay.
อย่างแรกนะ ให้น้องๆให้น้องๆเก็บอะอ่า เก็บให้ได้สองแสนสามนะครับผมสองแสนสามนะครับสองแสนสามนี่คืออัพเต็มเลยนะสองแสนสามคืออันแรกอ่ะอันแรกอ่ะประมาณเก้าหมื่นอันสองหกหมื่นอันสามคือแปดหมื่น เนี่ยน้องๆเก็บให้ครบนะครับผมน้องๆเก็บให้ครบนะครับ อ่าไปไหนนะ นับจากอันที่สามอันสุดท้ายนะครับผมน้องๆก็มาอัพนะครับผม โอ้ยปิดก่อน นี่น้องๆอัพนะครับผมนี่อัพให้เต็มนะครับอย่างแรกนะคือน้องๆอัพให้เต็มนะครับ
Okay.
เน้นว่าอัพให้เต็มนะครับผมแล้วน้องๆก็ มีสัตว์เลี้ยงสมมุติว่าน้องๆมีสัตว์เลี้ยงนะเดี๋ยวพี่เปิดแป๊บนึงสัตว์เลี้ยงแป๊บ คือน้องๆมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะครับตัวแบบนี้นะครับ ตัวละสามแสนนะครับประมาณสามแสน คิว เอ็น นะครับประมาณสามแสน คิว เอ็น สามแสน คิว ดี พูดผิดนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมประมาณสามแสน คิว ดี นะครับผมรวมทั้งหมดก็ สามสิบเจ็ดจุดแปด คิว เอ็น นะครับผมย้ำว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด คิว เอ็น นะครับน้องๆมีเลยใช่ไหมครับผมน้องๆก็ น้องๆก็ไปเปิด map นะครับผมน้องๆก็ไป map อ่า แบบนี้ไปต่อนะครับผม
Okay.
น้องๆก็มานี่ต่อ น้องๆก็ ตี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  เนี่ยน้องๆก็ตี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 ปุ๊บ น้องๆก็ไปอัพ rank ต่อครับไปเมืองแรกเลยครับ ย้ำว่าอัพ rank เพื่ออะไรใช่ไหมครับผมเดี๋ยวพี่ขอปิดก่อนนะมันคือมันมันรกมากเลยมันรกตามากครับเดี๋ยวขอปิดแป๊บ <coughs> อัพ rank เพื่ออะไรเพื่อคูณเพชรนะครับผมมันไม่เพิ่มความแรงหรอก rank อะครับน้องแต่มันเพิ่มเพชรให้โหดขึ้นครับนี่ เพิ่มเพชร เพิ่มเพชรนะครับมันจะเพิ่มเพชรนะเนี่ยมันจะเพิ่มเพชรตรงเนี้ย คือมันจะเพิ่มเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวพี่เอาคลิปให้ดูนะครับผมเดี๋ยวรูปให้ดูขึ้นรูปปิ้ง ก่อนอัพกับหลังอัพนะครับผมก็โคตรแตกต่างมากเลยนะครับผมก็ย้ำว่าน้องๆก็ต้องแบบอัพให้ดีๆนะครับผมอัพเพชรนะครับเอ้ยอัพ rank พูดผิดอัพ rank ไว้ด้วยนะครับผม ย้ำว่าอัพ rank ด้วยนะน้องๆแล้วก็ ไปที่สมสมมติถ้าน้องๆอัพ rank เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมน้องๆก็มา map สุดท้ายนะครับเพื่อไปอัพ skin นะครับผมให้ตีโหดขึ้นสกง skill ให้ตีโหดแล้วก็แบบ แบบตีแบบบ้าเลยบ้าคลั่งอ่ะน้อง ตีแบบบ้าคลั่งอ่ะ นี่น้องๆเดินตรงมานะครับผมน้องๆก็เลี้ยวขวานะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมให้น้องๆกดไปนะครับผมแต่พี่ไม่กดนะครับผมก็พี่อัพไปแล้วนะแล้วก็อัพให้เยอะๆที่สุดน้องๆก็กดคูณสองเลยนะ กดคูณสองไปด้วยนะครับผม ถามว่าคูณสองมาจากไหนเดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ให้นะครับผมว่าโค้ดเอามาจากไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคดีๆนะน้องๆก็ต้องมีหนังสือด้วยนะน้องๆควรมีแล้วนะตั้งแต่คลิปแรกนะครับผมน้องๆทำตามพี่อ่ะคลิปแรกน้องๆน่าจะมีแล้วแหละหนังสือ ก็ประมาณนี้นะครับดูพลังพี่นะครับผมพลังพี่ประมาณหนึ่ง เอช พี นะครับผมพลังพลังหนึ่ง เอช พี เป็นไงวันเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้พี่ทำคลิปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็โหดได้นะผมพี่ทำคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงก็โหดได้นะ คือหลักๆเลยคือน้องๆต้องวิดพื้นนะหลักๆเลยอะ หลักๆเลยน้องๆอัพ rank เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ไปอัพ skill skill ที่ตีแรงๆแล้วน้องๆก็มาอัพ rank ต่อให้เยอะๆเยอะๆถึงหนึ่ง เอช พี อ่ะน้อง คือตอนนี้ตีบอสน่าจะสบายแล้วตอนเนี้ยคือแบบพาแบบน้องๆแบกอ่ะแบกแบกได้แล้วตอนเนี้ยดู น่าจะไหวนะดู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  ไหวครับไหว แต่มันจบนานหน่อยนะประมาณหนึ่งนาทีดูทรงอ่ะ ก็ไหวอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคดีๆนะยี่สิบสี่ชั่วโมงของกับพี่นะครับผมอันนี้เฉพาะตัวพี่นะแบบพี่ทำนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมตัวละครนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็โหดได้นะครับล่าสุดนะครับผมเฮ้ยไปดูไปดูไปดูออร่าก่อนเดี๋ยวลืมโหลืมเลยออร่า ออร่าของเราก็เกือบเต็มนะครับผมยี่สิบสี่ของโมงเอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแหมติดขัดติดโคติดขัดนั่นแหละนี่ออร่าพี่ก็เกือบเกือบนะครับผมเกือบเต็มนะดูดิ เยอะปะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดเอาน้องๆโหดไหมล่ะ โหดเกินโหดเกินก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปสาระดีๆของพี่นะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงของพี่นะครับผมหรือน้องๆไม่เข้าใจน้องๆก็มาถามพี่ใน stream ก็ได้นะผมพี่ stream ทุกวันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะกันไว้คุยกับพี่ได้นะครับผมไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกัน ยูฮูไว้เจอกันครับ